ทำอะไรมา แฟนสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ยที่แล้วนี่ เฮ้ย
ช่าง
เหมือนผมสั้นขึ้นด้วยปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้
ใช่ดิผมเลยตัดให้ผมเลยตัดให้เราเนี่ยอะ
ไม่ใช่คนนี้
นะด้วยนะเขาบอกว่ากูไม่ได้ตัดให้เขาเว้ย ไอ้นี่ตัดจะบ้า
เอ้ย เออ
นี่ก็นี่งวดที่แล้วมาเนี่ยตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแหละได้ไหมแบบนี่ประมาณสี่สิบกว่างวดที่แล้วนี่ได้ประมาณหกสิบเนาะ
แมน
ไปตัดผมสั้นมาด้วยดิใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้มึงหุบปากจะพูดทำไม
มึงมากับใครต่อ ฮะ กูไม่เคยไว้ผมยาวนะมึงก็รู้อยู่ใคร
ไม่เคยมามาครั้งแรกเนี่ยช่างมันมั่วโอ้เคยมาที่ไหนอะช่างบอกแล้วว่าจะพูด
เฮ้ยเขาเขาว่าเขาไม่เคยมา
เออ
ครั้งที่แล้วนี่จะดูไหมในกล้องนี่วงจรปิดนี่ แล้วไม่เคยมาได้ยังไง
บอกว่าจะบอกว่าไม่ได้มา กูพูดอยู่ว่ากูไม่เคยมา
อ่าแล้วจะมาแล้วอ่ะ เออเออ ครั้งที่แล้วใช่ไหมที่มาตัดตอนนี้ผมทำ portfolio แล้วนะสำหรับลูกค้าที่มาตัดเนี่ยนี่ งวดที่แล้วที่มานี่เอารูปไปด้วยไหม นี่ไงเป็นหลักฐานพอดีเลยวันนั้นมีเขายืนอยู่ข้างหลัง back เป็น background เป็น portfolio นะฮะเป็นรูปทรงเอาเอาไหมเดี๋ยวไปยิบ
ไม่ต้องมึงมาตัด รูปเลิกมันไม่มีแล้วมึงมาตัดให้ไหวเลย
จะไม่มีได้ยังไงแล้วก็เป็นคนทำให้เองเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันไม่มี มึงจะพูดทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูงานเข้ามึงยังไม่รู้อีกใช่ไหม
รูปอะไรช่าง
รูปไอ้หมอนี่ไง
ไม่มีอะไรตัวเองมาตัดเลยช่างตัดให้ไหวเลยนะมันใช่เรื่องไหมเนี่ยหาเรื่องให้กูแล้วช่าง มาเลย
เอ้ไอ้หมอนี่รูปฟรีๆดีไม่เอา กูถ่ายทำ portfolio ไว้มันมากูจำได้ เป็นไงก๋วยจั๊บร้านที่ผมแนะนำไปครั้งที่แล้วเมียได้กินไหมเห็นบอกจะซื้อไปฝากเมียนะ
มันไม่ชอบกินก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บก๋วยเจ๊บอะไรให้ต่อ
ช่างก็พูดมั่วซั่วไม่มีหรอกคุยช่างจำผิดคนแล้ว มาครั้งเนี้ยครั้งแรกเนี่ย ไม่เคยพาใครหรือว่ามาอะไรกับใครด้วย
ลืมบุญคุณกูกูจำได้นี่แหละแนะนำร้านก๋วยจั๊บให้มึงเนี่ย เฮ้ย แล้วรถป้ายแดงไปไหนแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่คันนี้
ป้ายแดงอะไรต่อ ฮะ
ก็เจ๊เนี่ยนั่งมาด้วยกันเนี่ยกับป้ายแดงคันนั้นน่ะเนี่ยวันนี้เปลี่ยนพีอูดมาเลยวันนี้
รถกูซื้อให้อีกคนหนึ่งมันไม่ใช่คนนี้มึงก็พูดมั่วซั่วนะช่าง มึงมีหน้าที่ตัดผมมึงตัดให้กูเลยมึงไม่ต้องพูดมากกูไม่อยากตายมึงเข้าใจที่กูพูดไหม ไม่มีอะไรตัวเองเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
ไม่มีอะไรแน่นะไอ้ต่อ
ไม่มีจ้าตัวเองไม่มีไม่มีอะไรเลย ตัดผมอย่างเดียวเลยไม่ต้องพูดแล้วนะ
พี่ แต่ผมเคยเห็นเจ๊เขาจริงๆนะ เขามาที่นี่นี่แหละ
จำผิดคนนะมั้งผมไม่เคยพามาเลยนะ
แต่ผมเคยเห็นเจ๊เขามาจริงๆนะ มาเนี่ยร้านเนี่ยร้านตัดผมเนี่ย
เฮ้ยเอ็งจำผิดคนหรือเปล่าพี่ไม่เคยพาน้องผมเลยมาเลยนะ
อืม หัวมันไม่เคยพลาดหรอก แต่พี่บอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
เอ้า ตัวเอง นายบอกหาพ่อวิ่งเขาไงเขาชวนมาตัดผมไม่มาด้วยเลย รู้ใช่ไหมเขาจะมาร้านเนี้ยอ๋อมาเซอร์ไพรส์เขาเอานี่พ่อเหรอเอ้าพ่อดีครับอยากให้เจอกันแน่กินข้าวเสร็จแล้ว
มาทำไม มาทักเลยที่นี่
เกม